สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวร้านอาหารสไตล์อเมริกัน ที่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารรมควันอย่างบาร์บีคิวที่ร้าน Devilish Chews Brews บอกได้เลยว่าเหมาะกับใครที่เป็นสายบาร์บีคิว lovers ที่สุดเลยครับ เมนูขึ้นชื่อของทางร้านคือ BBQ Low-slow pork ribs ซี่โครงหมูบาร์บีคิวชิ้นใหญ่ที่ผ่านกระบวนการทำมาอย่างดี เนื้อลอกกินง่าย ได้รสชาติที่เป็นอาหารสไตล์เท็กซัสเม็กซิกันแท้ๆ เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงหลากหลาย ที่จะทำให้กินบาร์บีคิวให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้น อย่าง Kansas Ribs Graze Potato Salad Creamy Coleslaw Barbecue Pork Bean และ Slow Cook Beef Chili แถมมีขนมปังแบบบริออสมาให้ด้วยครับ ตบท้ายด้วยของหวานอย่างฟรุตเค้ก เค้กเนยสดที่มาพร้อมกับผลไม้แห้ง รสชาติเข้มข้น เนื้อแน่น แถมยังมีส่วนผสมของเหล้ารัม เพื่อให้ได้กลิ่นหอมแตะจมูกแบบเบาๆ กินคู่กับไอติม ถือว่าเป็นเมนูของหวานที่จบมื้ออาหารได้ดีเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆ คนไหนอยากลองทานอาหารสไตล์อเมริกัน สามารถตามกันมาได้ที่ร้าน Devilish Chews Brews อยู่ในโครงการ Delivery ซอยสุขุมวิท ร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ถ้านั่ง บี ที เอส มา ลงสถานีอุดมสุขจะใกล้ที่สุดครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณรีวิวจากคุณ Wudthipan Napapong ใครอยากติดตามคุณ Wudthipan Napapong สามารถเข้าไปติดตามได้ที่แอปพลิเคชัน Letty ได้เลยครับ